สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ เป็นตัวแทนของบริษัท Ruxchai นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอตัวระบบ DCS นะครับ Distribution Center System นะครับ ก็เป็นระบบในการจัดการข้อมูลของศูนย์กระจายสินค้านะครับ ที่ทาง Ruxchai พัฒนาขึ้นนะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์ ขั้นตอนการ ให้บริการนะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ย เราจะได้สามารถ ติดตามข้อมูลหรือติดตามสถานะต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อทั้งหมด หกหัวข้อนะครับ และอีกสองหัวข้อเนี่ย เดี๋ยวผมก็ขออนุญาต แบ่งเป็น part part หนึ่งไปเลยครับ เพราะว่าอาจจะใช้เวลาในการ อธิบายหรือ การนำเสนอข้อมูลเนี่ยค่อนข้าง พอสมควรเลยครับ ก็วันนี้ก็จะพูดถึง หก หัวข้อหลักก่อนเลยในเรื่องของการขอรหัสเข้าใช้งานนะครับ และ ยู อาร์ แอล นะครับ อันต่อมาก็จะในเรื่องของหัวข้อที่สองนะครับ ก็คือทำความรู้จักหน้าจอนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็สามครับ ก็คือระบบการแจ้งฝากเบิก ส่งผ่านสินค้าในส่วนของ Cross Dock นะครับ แล้วก็สี่ในเรื่องของการกรอกน้ำหนักของสินค้านะครับ อันนี้ก็จะมีรูปแบบต่างๆที่ แล้วแต่ชนิดสินค้านะครับ ก็จะมาอธิบายนะครับ ว่าต้องกรอกยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบติดตามเอกสาร Invoice นะครับ ที่ลูกค้าฝากมากับรถหรือให้ทาง Ruxchai ปริ้นให้นะครับ ก็จะมีระบบการติดตามสถานะอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ ระบบอื่นๆในอนาคตนะครับ ที่จะ เกิดขึ้นกับระบบ DCS ของเรานะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของการ ติดต่อนะครับ เพื่อขอ ยู อาร์ แอล นะครับ ก็สามารถทำได้โดยที่ จะเห็นทางภาพด้านขวาครับ ก็ add ไลน์ โอ เอ นะครับ เข้าไปขอการใช้งานได้เลยครับว่า username password อะไรนะครับ โดยที่แจ้งชื่อบริษัทได้เลยนะครับ ก็จะทำการส่งกลับมาให้ และในอนาคตครับ เราก็จะมีในเรื่องของ user เพิ่มเติมนะครับ ที่หนึ่งบริษัทสามารถมีได้มากกว่าหนึ่งคนนะครับ แต่ปัจจุบันเราขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนว่าหนึ่งบริษัทต่อหนึ่งคนนะครับ เพื่อ รันระบบให้เข้าที่ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ยู อาร์ แอล ครับ จะเห็นว่าด้านขวานะครับ ยู อาร์ แอล ง่ายๆเลยครับ ดี ซี ดอท ลักชัย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ อันเนี้ยทุกท่านสามารถ search ได้เลยครับใน Google แล้วก็ พิมพ์ตรงตัวเบราว์เซอร์ก็ได้ครับ ก็สามารถเข้าใช้งานได้ง่ายนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปที่หน้าจอเว็บเลยนะครับ เพื่อจะ อธิบาย